เรื่องไม่เล็กสำหรับคนตัวเล็กๆ เด็กเลยมีเรื่องที่ต้องบอก
เด็กมีเรื่องก็คือการที่เด็กก็มีเรื่องราวของตัวเองที่ตนเองคิดว่ามันก็มีความสำคัญในแบบฉบับของตัวเอง
เรื่องของเด็กอาจจะ ไม่เหมือนเรื่องของผู้ใหญ่นะ มันจะมีเรื่องในแบบสไตล์ของเด็กๆไง ผู้ใหญ่ก็ควรที่จะรับรู้ในในเรื่องที่เด็กอยากจะบอกเล่า
ในเมื่อมันเป็นเรื่องของเรา เราเป็นเจ้าของปัญหา เราก็ควรที่จะมีส่วนร่วมในการที่จะ แก้ปัญหาในบ้านเกิดเมืองนอนของเราอะไร
ก็ภาพรวมสถานการณ์ในตอนนี้นะครับ ความความขัดแย้งเนี่ยก็ยังสูงอยู่นะครับนะฮะเรื่องนโยบายเรื่องต่างๆนะของรัฐบาลเนี่ยนะฮะหลายอย่างยังไม่ถูกทางครับนะฮะหรือว่ายังไม่ชัดเจนนะครับนะฮะเพราะว่ามันประเด็นใหญ่คือประเด็นเรื่องของ เรื่อง ชาติพันธุ์เรื่องประวัติศาสตร์เรื่องศาสนา เรื่องความยุติธรรมนะฮะ ก็ ตอนนี้กำลังรออยู่ว่ารัฐบาลชุดปัจจุบันเนี่ยนะฮะมีแนวทางอย่างไรที่ชัดเจนนะฮะเพื่อจะแก้ปัญหาทั้งหมดนะในแง่ของหาปัญหาใจกลางแล้วก็มีแนวทางมีนโยบายมียุทธศาสตร์ที่ที่ชัดเจนขึ้นนะครับ
คือที่ผ่านมาในการความขัดแย้งในภาคใต้ที่มันยาวนานเนี่ย การสื่อสารเป็นเรื่องสำคัญนะจะทำความเข้าใจกันได้ ผมว่าในรอบ เจ็ดแปด ปีที่ผ่านมานี้เนี่ยมีน้องๆใหม่ๆที่ ใช้พื้นที่ในการสื่อสารเรื่องตัวเองออกไปสู่ข้างนอกมากขึ้นจากเดิมเนี่ยอาจจะเป็นการสื่อสารแบบวิทยุอย่างเดียวหรือสื่อสารแบบสื่อใหม่แต่ปัจจุบันนี้เนี่ยมีน้องๆที่ใช้การสื่อสารทางภาพ ขึ้น YouTube ผ่านพวกทีวีต่างๆซึ่งเขามีพื้นที่ในการสื่อสารของเขาเองอย่างเช่นพวกเอ่อ insouth ที่กำลังทำอยู่ในปัจจุบันนี้ผมว่านี่คือเป็นสิ่งที่น่าส่งเสริมน่าสนับสนุนเขานะอย่างน้อยเนี่ยตัวเขาเองเป็นลูกที่มีต้นทุนในในพื้นที่อยู่แล้วเนี่ย insouth สามารถที่จะพัฒนาสิ่งเหล่านี้ออกไปสู่สารและเพื่อสร้างความเข้าใจให้คนได้เพราะว่าการสื่อสารมันเป็นการสื่อสารเพื่อไปสร้างความเข้าใจและสุดท้ายมันจะไปสู่กระบวนการสันติภาพได้จริงๆคือจากเดิมเนี่ย คนข้างในไม่มีพื้นที่ในการสื่อสารเนี่ยแต่ถ้าเขาสามารถสื่อสารเรื่องเขาเองแบบพวก insouth ที่ทำอยู่เนี่ยมันจะสร้างความเข้าใจได้มากขึ้นเพราะเขามีต้นทุนเขาเป็นลูกที่เขาเป็นลูกมาลายูเขาเข้าใจความรู้สึกของชาวบ้านจริงๆที่ออกมาอันนี้มันจะเป็นประโยชน์ในการสร้างความสันติภาพให้เกิดขึ้นได้ครับ
insouth ก็คือเครือข่ายบัณฑิตอาสาจังหวัดชายแดนภาคใต้ เป็นกลุ่มบัณฑิตที่ มีภูมิลำเนาในพื้นที่จังหวัดปัตตานี ยะลา นราธิวาส สงขลา และก็สตูล คือเคยเป็นนักศึกษาที่เคยทำกิจกรรมร่วมกันในช่วงที่ยังเป็น ยังอยู่มหาลัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือเราพยายามสร้างพื้นที่ที่ที่สามารถที่จะขับเคลื่อนกิจกรรมต่อไป คือไม่ใช่ว่าจบเรียนแล้วกิจกรรมต่อสังคมเราก็จบไปด้วยไง
การทำงานของ insouth นั้นมีการแบ่งฝ่ายอย่างชัดเจนครับออกมาสี่ฝ่าย ซึ่งฝ่ายแรกคือฝ่ายเยาวชนนะครับ ฝ่ายที่สองคือฝ่ายสื่อ ฝ่ายที่สามคือฝ่ายเครือข่ายนะครับ และสุดท้ายคือฝ่ายเศรษฐกิจครับ จุดมุ่งหมายของ insouth ก็คือต้องการให้เกิดสันติภาพในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ โดยการที่เป็นกระบอกเสียงให้คนให้คนในพื้นที่นะครับ แล้วก็สื่อของ insouth นั้น จะเน้นในเรื่องของ ชุมชนนะครับ จะเอาเสียงในชุมชนนั้นออกมา
ในส่วนของ insouth เนี่ยอาจจะมาจากหลายๆสถาบันการศึกษา ก็โอเคแหละในเรื่องของโครงสร้างอาจจะมีในเรื่องของผู้ประสานงานในเรื่องของอะไรอย่างเงี้ยแต่แต่โดยหลักแล้วเราก็ใช้วิธีการเรียนรู้ร่วมกันพยายามที่จะดึงจุดแข็งจุดอ่อนของแต่ละคนมาแบบเติมเต็มซึ่งกันและกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป้าหมายร่วมของการสร้าง insouth ก็คือเราต้องการสันติภาพให้เกิดขึ้นในพื้นที่ภายใต้ยุทธศาสตร์ว่าเราต้องให้ประชาชนสามารถที่จะกำหนดชะตากรรมของตัวเองภายใต้กรอบของประชาธิปไตยและก็การคำนึงถึงสิทธิมนุษยชนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เรารู้สึกว่า เอ่อหลายฝ่ายเข้ามาในพื้นที่เราเยอะมากตั้งแต่ปี สองห้าสี่เจ็ด รู้สึกว่าต่างคนก็นำเสนอเอ่อ วิธีการแบบนี้บ้างไม่ว่าจะเป็นเขตปกครองพิเศษหรืออะไรเยอะแยะมากมายจนบางทีเรารู้สึกว่าเอ๊ะแล้วนี่คือคือมันมันเป็นประเด็นที่เราต้องการเหรออะไรอย่างเงี้ยมันมันนำมาซึ่งทำให้เราเองก็รู้สึกว่าทำไมเอ่อแนวทางการแก้ปัญหาถึงจำกัดอยู่เฉพาะชนชั้นกลางของสังคมหรือเอ่อคนที่มีบทบาทไม่ว่าจะเป็นนักวิชาการแต่ประชาชนระดับรากหญ้าจริงๆทำไมเสียงของเขาเหล่านั้นมันถึงหายไปอะไรอย่างเงี้ยเราเองเคยเชื่อเหมือนกันว่าเอ่อสันเอ่อพื้นที่แห่งนี้จะจะสงบได้เมื่อ ประชาชนเอ่อผู้เป็นเจ้าของปัญหาสามารถพูดได้
คือในส่วนงานที่พวกเราทำเนี่ยพยายามเอาข้อมูลในพื้นที่จริงๆ เพื่อที่จะเสนอให้คนภายนอก ให้สังคมภายนอกเนี่ยได้รับรู้ ในในทีมของ insouth เนี่ยในเรื่องของการถ่ายภาพอะไรพวกนี้เราจะถ่ายได้ ถ่ายได้ แรกเริ่มเนี่ยพวกเราก็จะทำสื่อในในตัวแบบของพวกเราคือจะถ่ายแล้วก็ มาทำเป็นแบบง่ายๆตามภาษาพวกเรา
คือก่อนหน้าที่จะเข้าอบรมกับทีมไทย พี บี เอส เนี่ยเราก็เคยทำเรื่องมาแล้วก็หลายเรื่องอยู่ แต่ ปัญหาก็คือเรื่องที่เรานำเสนอเนี่ยมันอาจจะไม่ค่อยเข้าใจซึ่งจนบางทีเราเองก็ยังไม่เข้าใจว่าเรื่องที่เราจะนำเสนอมันคือเรื่องอะไรคือเรามีปัญหาในเรื่องการวางโครงเรื่องและก็การ การเขียนสคริปต์ คือหลังจากที่ได้ไปอบรมเนี่ย มันก็ ทำให้สารคดีของเรามันมันเข้าใจง่ายขึ้นว่าเราพยายามที่จะนำเสนอในเรื่องของอะไร
ที่มาของสารคดีเยียวยาคือการซับน้ำตาไม่รู้จบ เรามองว่าประเด็นเรื่องเงินเยียวยาเป็นประเด็นสำคัญที่เขาพยายามที่จะเยียวยาในพื้นที่ แต่เอาเข้าจริงแล้วเนี่ย ถามว่าเขาต้องการไหมแน่นอนมันมันเป็นส่วนหนึ่ง แต่เราอาจจะมองในอีกด้านหนึ่งว่าการที่เราสามารถเยียวยาเขาเพื่อที่เขาไม่โดยที่เราไม่ต้องไปเยียวยาอีกซ้ำแล้วซ้ำเล่าเหมือนเป็นการซับน้ำตาที่ไม่รู้จบเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งที่จะเอ่อทำให้เขาเข้มแข็งได้จากภายในจริงๆอะไร
ส่วนหนึ่งก็จะเป็นในเรื่องของจำนวนตัวเลขของตัวเลขงบประมาณการเยียวยามันเป็นจำนวนตัวเลขที่มันสูงมากแต่ทีนี้พอเอาเข้าจริงเนี่ย ผู้ที่ได้รับ ผลกระทบจากการความไม่สงบเนี่ยการเยียวยามันยังมันยังไม่ทั่วถึงไง มันก็เลยทำให้เราคิดว่ามันเกิดมันเกิดอะไรขึ้นกับการเยียวยา
อืม
ที่มีจำนวนเงินมหาศาล
อืมทั้งนี้เนี่ยเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเกณฑ์ของคนที่จะได้รับการเยียวยาจะต้องได้รับการรับรองจากสามฝ่ายอะไรอย่างงี้ไม่ว่าจะเป็นรัฐเอ่อฝ่ายปกครองหรือเอ่อตำรวจซึ่งแน่นอนว่าคนที่เอ่อฝ่ายความมั่นคงมองว่าน่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับฝ่ายการก่อความไม่สงบเขาก็จะไม่ได้รับเงินเยียวยาเหล่าอยู่แล้วอะไรอย่างงี้ซึ่งเขาเหล่านั้นคือผู้ที่ได้รับผลกระทบโดยตรงเพราะว่าศาลก็ยังไม่ได้พิพากษาว่าเขาผิดจริง แต่แต่สังคมก็ได้พิพากษาให้เขากลายเป็นจำเลยไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
คือเฉพาะหน้าเนี่ยคิดว่าการทำนโยบายเรื่องเยียวยาของรัฐบาลเนี่ยเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย คิดว่ายังทำได้ ค่อนข้างจะอะไรค่อนข้างจะดีนะฮะค่อนข้างจะดีนะฮะเพียงแต่ว่ามันอาจจะมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับ ทำอย่างไรถึงจะ คือเยียวยาด้านการเงินน่ะอย่างเดียวมันไม่พอนะฮะมันต้องเยียวยาด้านจิตใจ เยียวยาเรื่องความรู้สึกนะฮะหรือว่าการยอมรับที่มีต่อ รัฐนะฮะ ในภาพใหญ่อันนี้เป็นต้องมองในแง่ของความความรู้สึกในภาพใหญ่ด้วยครับ
การทำสารคดีเรื่องเยียวยาเนี่ยเราก็จะนำ จะไปประชุม ทางทีมพวกเราเนี่ยก็จะคัดกรองประเด็นก่อนอ่าแล้วก็หลังจากที่ได้ประเด็นอะไรเรียบร้อย เราก็จะแบ่งเป็น เป็นคนหาข้อมูลอ่าฝ่ายฝ่ายประสานงานวางโครงบทพอได้บทมาแล้วเนี่ยเราแล้วก็เราก็นัดกับทางพื้นที่ว่าวันไหนที่เราจะลงไปอะไรอย่างเงี้ย
เหตุผลที่เรียกกรณีของน้องฮุสนาที่เป็นเหยื่อจากความไม่สงบเนี่ยก็เพราะว่า เราได้ไปเจอกับน้องเขาที่ค่าย ค่ายเยียวยาเด็กกำพร้านี่แหละ แต่ทีนี้ก็ได้ได้ทำกิจกรรมร่วมกันพอได้ สอบถามกับพี่ๆทำกิจกรรมก็ได้บอกว่า ประวัติคือ พ่อแกเนี่ยเป็นครูสอนศาสนาเดือนหนึ่งเนี่ยสอน สอนตามมัสยิดสี่สิบ แห่ง แล้วก็สุดท้ายก็โดนยิงเสียชีวิต ก็ ทีนี้ครอบครัวก็มีพี่น้องเจ็ดคนคือเราคิดว่ามันน่าสนใจตรงที่ว่าพ่อเขาเป็นคนที่ จิตจิต สาธารณะสอนตามมัสยิดสี่สิบกว่าแห่งอีกอย่างหนึ่งก็คือ น้องเขาตอนที่อยู่ค่ายเนี่ยเป็นคนที่กล้าแสดงออกแล้วก็พูดพูด พูดมากกว่าน้องคนคนอื่นๆเราเคยเราคิดว่า อ่า มันน่าที่จะอ่าง่ายต่อการทำงานของของเราด้วย
พวกเรา insouth Media กำลังจะเดินทางไปเยี่ยมน้องคนหนึ่งที่ ที่เราเจอกันในค่ายเด็กกำพร้า เราก็เลยคุยพวกเราว่าจะจะไป ถ่ายทำสารคดี เล่าเรื่องน้องคนนี้กัน ที่บันนังสตา
เราคิดว่าการที่ได้ออกอากาศทางทางทีวีเนี่ยมันมันเป็นช่องทางที่ให้คนอื่นได้รับรู้ ทั่วถึงมากที่สุด
ในในในทีมของ insouth เนี่ยก็ก็ดีใจ ที่มีงานเป็นของตัวเองได้ได้ออกอากาศมา
วิดีโอกลายเป็นสารคดี
ฮุสนา เด็กหญิงวัย สิบเอ็ด ปี กลายเป็นอีกคนที่ต้องกำพร้าพ่อ เหมือนเด็กอีกหลายคน ในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนใต้ ฮุสนาต้องเปลี่ยนตัวเองจากผู้อ่อนแอ มาเป็นคนเข้มแข็ง และไม่ทำตนให้เป็นภาระของครอบครัว
Assalamualaikum. Saya nama Husna binti Abdul Rahman. Rumah Husna duk Pala Batang Kapur, Banang Star. Adik kakak Husna ada tujuh orang. Husna yang keempat.
Turun, turun. Hmm, tu dia. Tengok adikmu ke turun.
ทุกวันนี้แม่ของฮุสนาต้องดูแลลูกๆทั้งเจ็ดคน เธอรับภาระเป็นทั้งแม่บ้าน และเสาหลักของครอบครัว กำลังใจและการช่วยเหลือจากคนรอบข้าง ทำให้เธอไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค
Duk seorang ni banyak perkara. <laughs> Salah anak tu gapo. Bosel belaka. Nak sabar banyak gapo dah. Nak rezeki dia budak logo duk weh sikit-sikit ni kalau raya ni. Zakat-zakat dia duk weh.
Yo tu dapat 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 pertolongan orang luar satu. Duk boleh kat lah dia mau duk wi sikit banyak tu. Lepas tu dia duk cari makan dia sendiri. Kalau dia mau buat gapo, kegiatan gapo masuk sekolah ni, satunya dia buat jual gapo lucing, jual gapo. Kata dia tu cari kok jalan untuk nak lanjut anak dia ni.
ที่ผ่านมาครอบครัวผู้ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ความรุนแรงจำนวนมาก ไม่ได้รับความช่วยเหลือใดๆจากภาครัฐ ดังนั้นจึงมีเพียงการเยียวยาจากภาคประชาสังคมเท่านั้นที่เข้ามารองรับและช่วยฟื้นฟูสภาพจิตใจโดยไม่มีการเลือกปฏิบัติ
ค่ะสถานการณ์ความรุนแรง เจ็ด ปีที่ผ่านไปเนี่ยก็ทำให้เกิดผู้ได้รับผลกระทบที่เป็นหญิงม่ายเนี่ยกว่า สองพัน คนนะคะเป็นเด็กกำพร้าเนี่ยกว่า ห้าพัน คน ประชาสังคมที่เข้าไป ช่วยเหลือกลุ่มผู้รับผลกระทบเนี่ยก็เข้าไปก่อนที่รัฐจะช่วยนะคะเพราะว่ากยต.ซึ่งเป็นหน่วยงานของรัฐที่ให้ความช่วยเหลือเนี่ยก็คือเกิดเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด แต่ว่าประชาสังคมทำงานตั้งแต่เกิดสถานการณ์แรกเริ่มเลยคือปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะคะ แล้วเกณฑ์ที่เราประชาสังคมใช้เนี่ยในการให้ความช่วยเหลือเนี่ยง่ายมากคือเรื่องของมนุษยธรรมนะคะเพราะเราคิดว่า พ่อเด็กเนี่ยจะเป็นใครอะไรยังไงก็แล้วแต่นะคะเราไม่สนใจแต่เมื่อถือว่าเขาเสียชีวิตไปแล้วเนี่ย คนที่รับผลกระทบก็คือแม่และเด็กที่เป็นผู้บริสุทธิ์
สมาคมสตรีจังหวัดชายแดนภาคใต้เพื่อสันติภาพ เป็นองค์กรภาคประชาสังคมองค์กรหนึ่งที่เข้ามาช่วยเยียวยาทางจิตใจ คิสแคมป์ เป็นพื้นที่รวมตัวของกลุ่มเด็กที่มีชะตากรรมเดียวกัน เพื่อผ่อนคลายความตึงเครียด สานสัมพันธ์กับพี่น้องที่ต้องสูญเสียจากเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ เพื่อเรียนรู้กระบวนการอยู่ร่วมกันภายในสังคม การสร้างมิตรภาพ กระชับความสัมพันธ์ และส่งเสริมความเป็นพี่น้อง
เราแค่พยายามที่จะ รักษาเยียวยาเขาในจุดที่เราสามารถทำได้เท่านั้น คือเราไม่อยากให้เกิดช่องว่างในสังคมเขาก็ขาดสิทธิ์อะไรหลายๆอย่างเหมือนกันบางคนก็ต้องหยุดเรียนบางคนเราก็เลยเรียกเด็กกลุ่มนั้นมาอยู่ตรงนี้ เด็กชุดนี้ก็เป็นเด็กคนหนึ่งเด็กคนหนึ่งที่จะต้องเติบโตมาเป็นผู้ใหญ่ในวันข้างหน้า
การเยียวยาของภาคประชาสังคมอาจดูเป็นเพียงพลังเล็กๆ แต่อย่างน้อยก็เป็นความพยายามเติมเต็มส่วนที่ขาดหายไป โดยเฉพาะในหลายกรณีที่การเยียวยาจากภาครัฐเข้าไปไม่ถึง การเยียวยาเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งสำหรับครอบครัวที่สูญเสียผู้นำ แต่สำหรับฮุสนาแล้ว ในวันที่ไร้ที่พึ่ง สิ่งที่พอจะสร้างความเข้มแข็งให้กับตัวเอง จึงมีเพียงคำสอนที่พ่อเคยบอกไว้
Walaupun Husna tak ada bapa dah, tapi Husna boleh ngaji sepon saing-saing juga. Bapa biasa pesan kata, jangan malas, jangan lemah, kena rajin, kena turut mi royak untuk kita jaya.
ตลอดระยะเวลา เจ็ด ปีที่ผ่านมา รัฐทุ่มเทงบประมาณเพื่อการเยียวยาเป็นจำนวนเงินมหาศาลกว่า สองพัน ล้านบาท แต่ใครล่ะคือผู้ได้รับผลประโยชน์ที่แท้จริง ตราบใดที่ประชาชนไม่สามารถกำหนดชะตากรรมของตนเอง งานเยียวยาก็จะเป็นเพียงผ้าซับน้ำตา
หลังจาก ออกทีวีทางกระแสหลักเนี่ยเราก็นำนำเสียงเหล่านี้ไปสู่ประชาชนระดับรากหญ้าออนไลน์ to ออฟไลน์ซึ่งบางครั้งเนี่ยเอ่อถ้า คนที่ไม่สามารถเข้าถึงสื่อกระแสหลักเนี่ยบางทีสื่อกระแสรองแบบนี้มันก็มีความสำคัญอยู่อะไรเงี้ยค่ะซึ่งเราเราคิดว่าทั้งสื่อกระแสหลักและสื่อกระแสรองเนี่ยมันต้องเดินไปด้วยกันจะขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งไปไม่ได้อะไร
โดยการนำวิดีโอสารคดีของพวกเราเนี่ยก๊อปเป็นแผ่นซีดีแล้วก็ลงพื้นที่ชุมชนแล้วก็นำรูปภาพที่
ใช่
พวกเราได้ถ่ายเกี่ยวกับ เกี่ยวกับเหตุการณ์หรือว่า กิจกรรมอะไรต่างๆเนี่ยก็จัดเป็นนิทรรศการรูปภาพแล้วก็ไปจัดนิทรรศการตามตามชุมชนเพื่อให้ชุมชนได้รับรู้
ตัวสารคดีของเราเนี่ยที่ออกอากาศเนี่ยเราทำซีดีแล้วก็เราไปเปิดในงานนิทรรศการที่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์มอหาดใหญ่ให้ นักศึกษาในงานดู และเราได้มีโอกาสได้ไปเยี่ยมน้องเขาที่บ้านเราก็เลยติด วิดีโอให้น้องแล้วก็ให้แม่ของเขาได้ดูด้วย ซึ่งรู้รู้สึกว่าพวกเขาเนี่ยก็ ดีใจที่ได้เห็นพวกเขา
Tujuh, abang buat cerita ayah anak pasko yang masuk tempat.
Hmm, rasa senang hati sikit lah. Orang tahu lah aku duk tengok lah. Nak dia tahu kita duk seorang ni lagu kita susah ke senang ni. Oh, abang tak ada dah kena pisau cari diri lah, makan makan diri. Okey, seperti saya ni pun ramai kena lagu ni ha.
Uh, bagi saya tu rasa gembira, rasa mujur. Kerana sejak pada saya ingat teh deh, nah, tak ada lagi awak rasa angin macam ni. Terima kasih banyak-banyak deh di atas uh, usaha agar tempat teh tu sehingga dapat pergi sebar agar hak luar-luar lagi tu dah tahu. Eh, dah tahu tentang uh, kejadian hak tempat-tempat kita ni.
คือผมคิดว่าตัวสารคดีเรื่องเยียวยาเนี่ยเป็นประเด็นที่น่าสนใจ ผมไม่เคยคิดว่าน้องๆในพื้นที่เนี่ยพอหลังจากกระบวนการเขาได้เรียนรู้ในการทำสื่อพลเมือง และตัวเขาเองมีความสามารถแล้วก็ทำผลิตออกมาได้ขนาดนี้ ผมว่าเขาจะเดินไปได้นะมันสามารถสะท้อนให้เห็นมุมมองจริง
การสื่อสารเรื่องราวคนในพื้นที่ให้กับสังคมใหญ่ เป็นเรื่องที่สำคัญมากอีกอันหนึ่งนะครับนะการแก้ปัญหาในภาคใต้เนี่ยผมคิดว่าไม่ใช่เพียงแค่แก้ปัญหาเรื่องของ เฉพาะแต่ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้อย่างเดียวแต่ว่าต้องแก้ปัญหาความรู้สึกของคนส่วนใหญ่คนภาคอื่นที่มองต่อ พี่น้อง มุสลิมแล้วก็คนมลายูท้องถิ่นในพื้นที่หรือว่าแม้แต่คนไทยพูดด้วยกันเองก็ตามนะที่จะเข้าใจนะความแตกต่างทางวัฒนธรรมความหลากหลายทางวัฒนธรรมการอยู่ร่วมกันการยอมรับซึ่งกันและกันทำนองนี้อันนี้มันเป็นเรื่องที่จะต้อง สื่อสารสื่อสารไปสู่สังคมภายนอก
หลังจากนี้ไปเนี่ย เราก็คงยังจะต้องเดินหน้าต้องนำเสนอเสียงจากพื้นที่ไปให้สาธารณะได้รับรู้ในขณะเดียวกันยังจะต้องนำเสนอข้อมูลข่าวสารที่อยู่ในโลกออนไลน์ไปสู่ประชาชนระดับรากหญ้าทุกพื้นที่ให้ได้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ สิ่งที่เราทำอยู่ทั้งหมดเนี่ยสิ่งที่ต้องการก็คืออยากให้ประชาชนลุกขึ้นมากำหนดชะตากรรมของตัวเองภายใต้กรอบของประชาธิปไตยและก็สิทธิมนุษยชน
คือในส่วนของผมเนี่ยก็อยาก อยากจะเห็นสันติภาพ ที่จริงๆสักที
ณตอนนี้เนี่ยเรารู้สึกว่ามันกลับไปสู่ภาวะปกติไปแล้วความรุนแรงมันมันกลายเป็นเรื่องชาชินอะไรอย่างเงี้ย
วนไปสู่วงจรเดิม ซึ่งชาวบ้านก็กลายเป็นไปเรื่องปกติไปแล้วกับเรื่องที่เกิดขึ้น
ซึ่งมันเป็นเรื่องที่น่ากลัวมากถ้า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 คิดว่าความรุนแรงเป็นเรื่องปกติในชีวิต เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตไปแล้ว